ไปแคมป์แล้วไม่มีอะไรเล่นใช่ไหมครับ ผมมีกิจกรรมที่เอาไปเล่นในแคมป์ได้สนุกมากอันหนึ่ง ยิงธนูครับ ธนูเนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่เราติดตัวไปได้ทุกที่นะครับ แล้วก็ไปแคมป์ที่ไหนหา หัวไร่ปลายนาสักนิดหนึ่งก็ยิงธนูเล่นกันในระหว่างเพื่อนฝูง สนุกมากครับ เพราะว่า มันไม่มีเสียงดัง ไม่อันตรายนะครับ ถ้าเราหา backstop ดีๆสักนิดหนึ่ง ที่จะกั้นไม่ให้ลูกธนูกระเด็นไปไกลๆ แล้วก็ อุปกรณ์สำคัญอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือหัวลูกธนู ที่เรียกว่าหัวจูโดเนี่ยมันเป็นหัวที่เป็นลวดนะครับ พอยิงโดนใบไม้หรือหญ้าเนี่ยมันก็จะทำให้ลูกธนูตีกลับแล้วก็ร่วงอยู่ตรงนั้น ไม่ต้องไปเก็บไกลๆ ธนูก็ง่ายๆครับ ผมแนะนำว่าเป็นธนูที่เราเรียกว่า traditional bow ง่ายๆสักคันหนึ่งไม่ต้องมีศูนย์เล็งไม่ต้องมีอะไรเลย ธนูลูกธนูแล้วก็ถุงมือสักอันหนึ่ง แค่นี้ก็เล่นสนุกกันได้ กับเพื่อนฝูงแล้วเดี๋ยวมาดูกันครับ เวลาเรามาแคมป์ครับเราเคยคุยกันแล้ว ขวดพลาสติกเนี่ยมันเป็นขยะ มันเป็นศัตรูตัวฉกาจเพราะฉะนั้นเราจะมาเป็นเป้าครับ เป็นปีศาจขวดนะครับ เอาผูกเชือกอะไรง่ายๆครับ เพื่อจะได้วิ่งหนีเราไปไหน แล้วก็สมอบกสักอันครับ ปักลงไปกับพื้นครับ แล้วก็จะตั้งขวดล้มขวดอะไรก็ได้นะครับ เดี๋ยวพอยิงมันก็จะกระเด็นกลิ้งไปกลิ้งมา ไม่ต้องไปคอยตั้งเป้านะครับ ไม่ต้องไปคอยตั้งเป้าบ่อยๆเนี่ยครับ วิธีง่ายมาก ที่จะเล่นธนูกันในแคมป์ โดนนะว่า
โอ้โหอยากอุตสาห์ถาด โอ้ย
ยิงยังไงไม่โดนนะ
เฮ้ยต้องอย่างนี้
นั่นไงเต็มเต็ม
นี่
นี่อ่ะ
ตัวต่อเนื่อง
ปีศาจขวด
ระดับนี้มันต้องมะพร้าว โอ้โหไปไกลเลย
โอ้โห ไกลเลยทีนี้
ไม่จบ
โอ้ไกลกว่า
นี่ครับ หัวจูโดเนี่ยมันก็ทำให้ลูกธนู ไปไม่ไกลครับเมื่อกี้ยิงมาโป้งป้างโป้งป้างก็หล่นอยู่แถวนี้ เก็บง่ายๆครับ ไม่ต้องเดินไปไกลเลย นะสบายมาก
นะครับก็ง่ายครับไม่มีอะไรก็ถึงเวลาก็โยนมาครับ
มีแท็กว่าแมวป่า
ใกล้ไปปะ
นี่เอาให้โดนนะพ่อคุณ
แหม่
ยิงด้วยยิงด้วย
ขอวันมอวันมอ
บาง นี
จะเหลือเหรอ
่
อืม
ย่ออุบาทขนาดนั้นเลยเหรอ
สควอตไปด้วย ธนูสควอต โอ้โห
ไม่
โอ้โหนี่มันลำไทยนี่หว่า
เมื่อกี้อนุมานแผงสอนนะ
เออ
ดีไม่สแคต
หนุมานแผงสอน
ดีดแขนนะ
สูงไป
โอ้ย
ไม่น่าบอมเลย
โดนเลยเห็นไหม
หนุกไหม
สนุกครับสนุกที่จริงทำไมไม่ทำมาตั้งนานแล้วอีกแล้ว
สนุกครับ เออ
ธนูก็มีทุกคน
เราก็มีกันทุกคนนะ
เอ๊ะ
แปลก
ใช่เนี่ยผมว่าสนุกง่ายๆนะ traditional
ครับ
ทะลุธนูหัวจูโดถุงมือ
ก็มีครบอยู่แล้ว
ครบแล้ว
แค่นี้เอง
ใช่ครับ
เราออกมาสนุกกันได้
ได้
ไม่เปลืองตังค์ด้วยยิงเท่าไหร่ก็
ใช่
ไม่เสียเงิน แล้วก็ เงียบๆสนุกสนานกันระหว่างเพื่อนฝูง
เอาผมว่าอีกหน่อยนะ ใครยิงคะแนนน้อยล้างจาน
โอ้โหตายละพี่บีล้างอย่างเดียวเลยนะ
เฮ้ยทำกับข้าวแล้วก็ล้างจานด้วยเหรอ
ไม่กูทำ
ด้วยล้างด้วย
เออมันต้องอย่างนี้เว้ย
หามาเล่นดูครับ